เป็นเจ้าของแล้วจะมากินมาแย่งฉันกินนะเธอก็กินอันนี้ดิ
<laughs> กินด้วยกัน
แม่ลูกแย่งกันกินอะไรแล้วตัวไหนที่เอสเตอร์ชอบกิน
ตัวนี้
ยังไม่กิน
<laughs>
<laughs> เจ้าของร้านนี้เขาบอกว่าหล่อและเขาขยายสาขาจ้าเธอ
พี่หนวดมาแล้วครับ ไม่ใช่
<laughs> พี่หนวดพี่หนวดทำไมตอนนี้หนวดหายอะ
วัน วัน วันนี้โกน
<laughs> เธอตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์พี่เคนเขาเปิดร้านใหม่เดี๋ยวจะพามาดูว่ามีอะไรกินบ้างเธอและที่สำคัญวันนี้แฟนเขาไม่มาจ้าเธอเสร็จฉันแน่ ว้าย อ๋อนี่คือเทคนิคการหั่นที่ให้มันเท่ากันไงเธอการแบ่งขนมปังมันก็เหมือนกับการแบ่งหัวใจอะจ้ะหัวใจมีสี่ห้องแบ่งให้กี่ห้องจ๊ะ
เอาไปสี่
อืมเอสเต้กับเอสเตอร์
มีอยู่แล้วแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้เอาให้ป้าตือดู
เออบ้าแค่นี้ไม่กินละโชกุปังมัทฉะเธอใส่ถั่วแดงด้วยนี่
ใช
ลายสวยอ่ะนี่คือมีไส้ถั่วแดง
่ ใช่เป็นมัทฉะแล้วก็เป็นถั่วแดงข้างใน
อันนี้อันนี้คิดสูตรเองหรือเปล่า
คิดสูตรเองหมดครับ
ก็คือสามารถที่แบบว่าสั่งกลับบ้านได้อย่างนี้เลย
สั่งกลับบ้านได้ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตแคนเบอรี่ครับ
คืออันนี้
คืออันนี้ก็จะเป็น cube แบบนี้ก็คือเป็นตัวที่เราเอาไป
อ๋อ
toast
มาที่นี่ต้องกินมัทฉะ
มัทฉะ
แล้วก็ยูสุ
กับ ยูสุ
ถูกพี่เคนคิดสูตรเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ผมน้ำหนักขึ้นไปประมาณสามกิโลช่วงที่ผมทำแรกๆอ่ะ
ว้ายเธอทำแล้วชิม
ใช่ครับทำแล้วชิมมันทั้งไอ้นี่ด้วยแล้วก็ทั้ง toast ด้วย
โอ้ย
โอ้ยอุ๊ย
อุ๊ย โอ้ยลุงบอลมันรสอ่ะเป็นขนมปังที่แบบว่ามีไส้กำลังดี
แบบตอนเช้ากับกาแฟหรือว่าเอาไปกินทำกินเองอะไรง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม นี่ นี่เลาะอย่างนี้เนี่ย
<laughs> อื
เลาะเป็นชั้นอ่ะ
ม กินด้วยครับ
ทำไมเธอเป็นเจ้าของแล้วเธอมากินมาแย่งฉันกินนะเธอก็กินอันนี้ดิ
<laughs> กินด้วยกันมันไม่หวานเกินแล้วก็กินได้เรื่อยๆนัวๆนวลๆอะไรเงี้ย
ใช่เธอเช้าๆแบบว่าขึ้นรถปั๊บก็กินอันนี้เลยง่ายดีแล้วหอมถั่วแดง
ใช่
แม่ลูกแย่งกันกินอะไร แล้วตัวไหนที่เอสเตอร์ชอบกิน
ตัวนี้
ยังไม่กิน
<laughs>
<laughs>
นี่มันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็แคนเบอรี่ครับใช่
แคมเบอรี่ดูสิ
มันจะมีแบบตัดๆอะไรเงี้ย
เธอ
ถ้าใครเป็นแบบสายแบบช็อกโกแลตก็ก็กินอันนี้ได้
ฉ่ำมากปกติฉันจะไปกินที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่วันนี้ฉันจะมากินที่สามย่านมิตรทาวน์เพราะว่าที่นี่คือเปิดมากี่เดือนละ
ฮะ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
อืม
เพิ่งเปิดสดๆเลยเคนภูปัง
เธอ เธออันนี้คือ signature เขาอันนี้คือแบบ ต้องกินอ่ะ part ที่อร่อยที่สุดคือนี่จ้ะตรงกรอบนี้จ้ะเธอ
กรอบ อืม <laughs> พามาเพิ่มเติมน้ำตาลหน่อยครับ
ถูก
เดี๋ยวปวดหัว
อืมเธอแต่มันอร่อยมากเคลือบคาราเมลเธอ
คาราเมลครับ ใช่ แต่มันจะไม่ได้แบบว่าหมดเลย
มันหอมมาก
ตรงกลางๆมันมันจะมีความแบบแบบลงไปทั้งก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็จะแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบขนาดนั้น
อืม ใช่ และและไอ้พวกนี้คืออะไร
อันนี้คือ crumble ครับ
crumble เธอ
ใช่ ก็จะมาช่วยเพิ่มความกรอบ
ผ่านมาสามย่านมิตรทาวน์ให้มาร้านนี้นะจ๊ะเธอ เดินเข้ามาปั๊บเจอเลยอ่ะ เปิดประตูปั๊บเข้ามาเจอเลยเนาะ
เจอเลยครับ
เออ location ดีอ่ะ
น่ากินอ่ะ
เธอ Ken phu pang เนี่ย Ken phu pang ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วลูก
ตอนนี้มีห้าสาขาแล้วครับ มีหาดใหญ่หนึ่งเซ็นทรัลลาดพร้าว เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ สามย่านมิตรทาวน์ แล้วก็เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคครับ
ว้ายบางแคก็มี
ใช่ครับ เพิ่งเปิดเลย
เธอฉันรู้แล้วล่ะว่าชีวิตบั้นปลายของฉันอยู่บางแคฉันไม่เหงาแล้วจ้ะ
<laughs> ไม่เอา มากินได้
มันกินได้จ้าเธออยู่บ้านบางแคไม่เหงาแล้วจ้า
เสิร์ฟ เสิร์ฟครับ เสิร์ฟถึงที่
ไม่พูดอะไรเยอะ อร่อย บ๊ายบาย
<laughs>